สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศ-1ถึง-2องศา แล้วก็มีแดดท้องฟ้าแจ่มใส ก็เลยถือโอกาสออกมาเดินเล่น ออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะ ยังเป็นไข้หวัด มีเสมหะแล้วก็ไอมากอยู่ค่ะ แต่เห็นแดด ก็อดที่จะออกมาเดินเล่น รับแดดเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ แต่ก็ต้องแต่งกายให้อบอุ่นนะคะ เพราะว่ายังไอ ยังมีเสมหะอยู่เยอะเลย เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศ ที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งที่เมือง Waldsee วานแปลว่าป่าค่ะ เซก็เป็นทะเลสาบที่เห็นเนี่ยนะคะ อยู่ในเมืองค่ะ ทะเลสาบนี้กว้างพอสมควรอยู่ในเมือง เดินเล่นรอบทะเลสาบ เก็บบรรยากาศวันที่มีแดดมา1วัน มาฝากเพื่อนๆ แต่ก็หนาวนะคะ -1 -2 องศา พาเพื่อนๆเดินเล่นชมห่านเห็นไหมคะ ริมทะเลสาบแล้วเดี๋ยวก็จะพาเดินเล่นเข้ามาในตัวกลางเมือง บรรยากาศก็เงียบๆ ไม่ค่อยมีผู้คนเดิน เพราะว่าอาจจะเป็นวันทำงาน หรือว่าอากาศยังหนาวเย็นอยู่ เดินเล่นชมเมือง Waldsee กัน เป็นเมืองเล็กๆ มีร้านขายของ มีร้านกาแฟร้านอาหาร มีร้านที่ตกแต่งรอวันคริสต์มาส เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ อากาศขนาดนี้ ใส่แต่งกายแน่นหนามาก ไม่มีอารมณ์แต่งหน้าแต่งตาเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นโทรมๆกันหน่อยละค่ะ พาเพื่อนๆชมกลางเมือง มีโบสถ์ มีวิหาร มีบ้านทรงเก่าๆ อยู่ในเมืองนี้ เมืองนี้จะอากาศดีค่ะ เสร็จแล้วก่อนกลับก็พาเข้ามาชมโบสถ์ โบสถ์นี้ใหญ่ขนาดปานกลาง มีภายในที่สวยงามแตกต่างจากโบสถ์อื่นๆไป หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับบรรยากาศ ธรรมชาติสวยๆ เมืองเล็กๆที่มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็โบสถ์สวยงามที่แตกต่างจากโบสถ์อื่นๆไป ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะ